แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ออกดอกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มแบบ เขาเรียกว่ายั่งยืนก็หามาที่มาจากเมล็ดนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราอยู่กับเทศบาลเบตงครับ เทศบาลเบตงตัวนี้จะมีไผ่ที่ขึ้นในท้องถิ่นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าไผ่ผากเพลิงครับ ไผ่ผากเพลิงนี่ภาษาชื่อวิทย์คือ ไจแกนโทกลัวสกอเทชชินี นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้นะครับ อันนี้คือไผ่ผากเพลิงก็มีในท้องถิ่นของเบตงนี่แหละครับ ดูดิครับลำสวยงามแล้วดูยอด เขาเป็นเอกลักษณ์เลยครับ ดูหน่อของเขานะครับ หน่อจะเป็นออกสีทองทองแดงๆนะครับ ติดต่อกันเป็นแบบสีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่มันจะเด่นก็คือลำเนี่ยตรงนะครับ ลำตรงมาก และข้อเด่นของเขาคือลำมันจะค่อนข้างห่างๆหน่อย เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานไปอะไรก็ได้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูนะครับ นี่ก็รอยเขาตัดไปแต่ตัดนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วมั้งหรือเอาไปใช้งานยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราลงไปนะครับ ค่อยๆลงไป ให้มันปลอดภัยนะครับ นี่ครับ นี่คือไผ่ผากเพลิงนะครับ ผากเพลิง เป็นสวนสุขภาพของเทศบาลเบตงนะครับ นี่ขึ้นอยู่ครับดูนอดิครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นข้อที่เราจะคือตรงกาบลำนะครับกาบลำกาบหน่อเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีร่องรอยเป็น signature ของเขาเลยครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยดูลุงมือดูทำอย่างนี้นะครับ อันนี้ดีหมดทุกอย่าง นะครับ เคยไปพิสูจน์ความหนาความอะไรก็ไม่ถึงขนาดหนามากนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวคือคันครับ มีคนบอกว่าเยอะเลย แล้วมีเมื่อกี้มี ทักทายกับลุงมาว่าแถวแถว สุขิรินของนราธิวาสก็เยอะตำหนักของตำหนักย่านะครับเราก็บอกว่าที่แถวเบตงนี่ก็บานเบไปเลยนะครับเขาอยากให้ไปดูแต่เราก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยว่าที่นี่ก็เยอะแล้วครับ ลำประมาณสูงสุดประมาณ 4 นิ้วนะครับ แล้วความยาวของเขานี่ดูแล้วน่าจะเกิน 12 เมตรนะครับนี่แม่ถ้าไปอยู่บ้านผมนี่ค้ำทุเรียนนี่แจ๋วเลยเนี่ย ค้ำทุเรียนได้ดีมากเลย หรือเอาพันธุ์ไปอันนี้เราไปปลูกที่ภาคกลางก็โตดีนะครับ ใบใหม่ ๆ มันจะออกนวลๆนุ่มๆนวลๆนุ่มๆไม่ใช่นวลนุ่มๆไม่ใช่นวลนุ่มๆนะครับ นี่ใบใหม่ๆนะครับ แต่ว่าพอมันเก่าๆแล้วนี้คือมันจะมีคายนะครับ ตัวนี้นะครับคือมันสามารถที่จะเดินลอดเข้าไปอะไรได้นะครับนี่มันค่อนข้างห่างคล้ายๆโมโซนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องแต่งบ้างนะดูแล้วก็ต้องแต่งบ้างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ออกดอกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มแบบ เขาเรียกว่ายั่งยืนก็หามาที่มาจากเมล็ดนะครับ โอเคนะครับ นี่คือไผ่ผากเพลิงนะครับ ใจแกนตัวครัวสกอตเตชชินี ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ